เลือกเลย หมอต้องเลือกเลยครับ
ต้องเลือกเลยครับ
ขอไปฮับลูกก่อนแม่ก็ได้
ฮะ
อะหยัง
ไปหยังเหรอ ฮับหลาน
ลูกเลิกโรงเรียนเดี๋ยว
ลูก
ฮับลูก
ฮับลูก
โอ้ งาว่า มีลูก
ฮับลูกอะ นี่อู้แต๊อู้เล่นนะครับ
เนี่ย นั่ง
ไป
โอ้ แล้วคิง
มัก หมอเปิ้นมักผลไม้
โอ้ คิงบ่ตันได้ฮากเลียดแฮนะ คิงผ่อ
หมอเปิ้น
คิงผ่อ
ป้อเนี่ยป้อญิงเปิ้นไปกิ๋นลาบได้ได
โอ้โห คิงเจี้ยหมอมัก โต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  ลาบควายสมัยอะ มาในโงดเอาโงดเอานะหมอนะ
เดี๋ยวยิงผ่อฮะ
ดูว่าของใผหมอจะชอบ หมอจะชอบใผ เนาะ วันนี้ขึ้นบ้านใหม่ของอ้ายหมอมา จัดหื้อหมอกิ๋นลำๆ สักคาบลอ มาเลย
อัลลา อัลลา จ้า เฮ้ย ยิงบอกฮะ
โอ้
เนี่ยไรบ่ะ อุตส่าห์เอาอันนี้มาหื้อ
ต้องมาอยู่ใก้กั๋นอย่างใดบ่เตี้ย
ก็น่าว่ายิงบอก
นะฮะ ขออนุญาตไปฮากไก่กำก่อน ฮะ หันแล้วฮะ ขออนุญาตไปฮากไก่กำก่อน
ขอใค่ฮากเหมือนกั๋นนะบ่ะ
โอ้ เดียวกั๋นครับ เดียวกั๋น เดียวกั๋น
นี่ใหญ่นะ ฝรั่งนี่อย่างใหญ่ นี่ใหญ่
เอาอย่างมานะครับเนี่ย
อันนี้จะมาลาบนะก้า จะมาลาบ แล้วอันนี้หยัง
โอ้ เปิ้นลาบกั๋นแล้ว
มันจะดีฮากเลียดบ่ะ ฝรั่งมันยะลาบ บ่ใจ้ละ บ่ใจ้ละ ตั๋วมันยะ ตั๋วยะถุงยะทีมกะ
ก็ถูกอะครับ
หน้าต๋าตั๋วก็ตึงเป๋นฝรั่งอยู่หั้น แล้วตั๋วมันยะของกิ๋นเมืองมันบ่ใจ้เน่อ
บ่ได้กะ
ไปได้ หน้าตั๋วบ่ผ่าน
แม่น
ยังหมอไปจอบตั๋วใหญ่ต๋ามแอตเตะอยู่หั้นน่ะ แต่ว่ามีหม้อคืบป๋ายนะ ความสูงนะ แม่นก่อหมอ แม่นก่อ ยังหมอนี่ต้องจอบหุ่นสเลนเดอร์ยังไงกะ สูงนี่กะ ซิกแพคเนี่ย ซิกแพคเนี่ย ดู
เตี้ยๆ อี้บ่จอบ
เพราะต๋ามแอตเตะ อ๋อ พอยังหมาสะเปาไปได้หมอเนาะ <laughs> แล้วห้าขอ
ชอบคนดั้งโด่งๆ
แล้วดั้งโด่ง โอ้ หมอมาตรงกลางเลย นี่ของผม โอ้โห ของผมนี่มาของคิงนี่มันหม้อเกิ่งของอ้ายซะนะ อ้ายบอกเออ แต่หม้อเกิ่ง แม่น หม้อเกิ่งของอ้าย แก่นต๋าแต่มาเป๋นสีน้ำต๋าลเลยว่า หาผ่อไซบีเรีย
โอ้
หาผ่อยังต๋าไซบีเรีย ไม่ได้ฮากเลียดใหญ่ มันต้องดำขมอมอย่างเพกอะ ดำขมอมเพ แม่นก่อ
แม่น
อ่ะ ขอคิงผ่ออะ จะมาแข่งกับแฮคิงผ่อ ผ่อคิงผ่อนวดผ่อเขาอะ หาผ่อยังก้างหาป่าสลาก โอ้ มาผ่าน มาผ่าน
บ่ได้เลย
ไม่ได้ โอ้ หาว่าไม่ได้กิ๋น ผิวเผินมันมาได้อะ อี้อะ ผิวเผินมีฮอยสักฮอยเสิกอี้แขน บ่ได้อาขี้คร้านอู้บ่ได้ ของอีอี้ ถ้าอ้ายคิงอู้ มันจะว่าอ้ายคิงเข้าข้างตั๋วเก่า ว่าจะเอาเปรียบ หน้าต๋าดี มันก็หุ่นดี มันจะเอาเปรียบ บ่ต้องอู้นักอู้หนา ฟังจากปากหมอเลยว่าเปิ้นชอบอย่างใด
เอาชัวร์ๆ เลยดีกว่า หมอชอบคนแบบใดอะ ฟัง
ถ้าไปชอบเขาฮะ ตึงบ่ได้ฮะ บ่ลาบเพื่อหักเลียนเนอะ บอก
ชอบคนอย่างใดอะ
นี่คือจะให้เลือกกันนะ
เลือกเลย หมอต้องเลือกเลยครับ
ต้องเลือกเลยครับ
ขอไปฮับลูกกับแม่ก็ได้
ฮะ
อะหยัง
ไปหยังเหรอ ฮับหลาน
ลูกเลิกโรงเรียนเดี๋ยว
ลูก
ฮับลูก
ฮับลูก
โอ้ มีลูก
ฮับลูกอะ นี่อู้แต๊อู้เล่นนะครับ
เนี่ย นั่งรอครับ
ไหน
คนไหนครับ คนไหนอะ
ครับผม โอ้ มีแต๊กอะ
จ้ะ นี่ อ้าว สวัสดีเจ้า สวัสดีหน่อย สวัสดี
คนเดียวอะครับ
อ๋อ หมดนี่เลยเจ้า หมดนี่เลยเจ้า หมดนี่เลยเจ้า
ลูกหมด
แม่นเจ้า ไอ้พอใจ สวัสดี สวัสดีป้อ
สอง สาม สี่ ห้า โอ้
โอ้ ไหวแล้วเฮ้ย
ไป
ครับผม ไปเลย ลูกเลย
อะจืด โอ้ยแซม แล้วก็กินยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมาเนี่ย
อ้าว